ต่อไปนะคะเราจะเป็นเป็นวิธีการใช้ Google Classroom นะคะ วิธีการใช้ Google Classroom อันดับแรกนะคะ เราต้องมีแอปของ Google Classroom ก่อนไปที่ Play Store นะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ คลิกเข้าไปที่ Play Store แล้วก็ไปเลือกแอปนะคะ พิมพ์ตรงค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า Classroom ลงไปในช่องค้นหานะคะ พอพิมพ์แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราเลือก ค่ะ โฟลเดอร์ Google Classroom ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ กดคำว่าติดตั้ง กดติดตั้งแล้วรอแอปโหลดสักครู่นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้ พอโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ดำเนินการจัดการเปิดแอปพลิเคชัน Google Classroom คลิกคำว่าเปิดค่ะ หน้าจอก็จะไปที่ Google Classroom เลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการเริ่มต้นใช้งานในแอป ก่อนอื่นที่สำคัญเลยนะคะ เราจะต้องมีอีเมล อีเมลใช้ Gmail ก็ได้ ใช้ Hotmail ก็ได้นะคะ ใช้ในการล็อกอิน Google Classroom พอได้อีเมลแล้วปุ๊บ กดตกลงได้เลยค่ะค่ะ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะคะ พอเราพอเรากรอก Google เอ่อ กรอกอีเมลเข้าไปปุ๊บ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าอีเมลมีปัญหามันจะเข้าไม่ได้นะคะ ถ้าอีเมลมีปัญหาจะเข้าไม่ได้ การเข้า Google Classroom จะต้องมีรหัสเข้าชั้นเรียนนะคะ เราก็จะใช้วิธีใช้วิธีส่งรหัสให้กับนักเรียนในชั้นเรียน อันนี้ก็ถ้ามีปัญหาในการเข้าชั้นเรียนอาจจะเป็นการลืมรหัสนะคะ ตัว O หรือ ศูนย์ นะคะ มันอาจจะเป็น เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ Classroom ที่เราสร้างไว้แต่ละระดับชั้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มีอะไร เอ่อ มีทิปเด็ดๆ เดี๋ยวจะนำเสนออีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ